อุ้ย เสียงเหมือนหอยอู้ใช่จ้าใช่จ้าอุ้ยตรงนี้เจอแต่ตัวใหญ่ๆอุ้ยสาวปูได้หลายตัวเลยนะ หมายถึงตัวใหญ่ <laughs> ที่ได้หลายตัว นี่ ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้พามาลงทะเลป่าคลอกมาลากหอยแครงกันอีกนะคะ นู่นลุงบ่าวลากอยู่ไกลๆจ้ะ
ครับ
<laughs> สาวปูยังไม่ได้ นี่ นี่ลุงบ่าวได้แล้วนะสองตัววางไว้ให้ ตัวนี้ยังไม่ได้ขุดเลยนะ ตัวใหญ่หอยแครงมัน นี่สองตัวแล้วจ้ะวันนี้ นี่สาวปูก็เจอแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ นี่จ้ะ ลากกันคนละที่นะกับลุงบ่าว สาวปูเพิ่งได้สองตัวนี่ลุงบ่าวเจออีกแล้วนะ เดินมาเอาไกลมาก กี่ตัวลุง อุ้ย นี่ลุงบ่าววางไว้ให้
เลยทำตัว
นี่ตัวใหญ่อีกตัว
มีตัวกันนี่
สามตัว นี่ลุงบ่าวบอกตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง เพิ่งเจอ
อย่างนี้อย่างนี้
น้อยอ่ะลุงละไม่เคี้ย
นี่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 
อ่าเปลือก
ฮะ
เปลือกเนี่ย
โอ้เปลือก
<laughs> ลุงบ่าวเจอสามตัวจ้ะ <laughs> ลุงบ่าวเดินเหยียบ ไอเรานี่ลากไม่ได้ โอ้ลุงบ่าวเดินเหยียบลุงบ่าวบอกแล้วว่าเดินเหยียบเอาดีกว่า <laughs> เอ้ย <laughs> นี่อีกตัวจะอีกตัว นี่นะ ลุงบ่าวลากแกงอีกแล้วนะ ได้สามตัวอีกแล้วจ้านี่ สาวปูยังไม่ได้ วันนี้หาคนละฝั่งกับลุงบ่าวลากกันคนละฝั่งลากกันไม่ค่อยได้นะแต่เดินเหยียบเอาได้มากกว่านี่ หลานเรียกมาเอา บอกเหยียบหอยแครงตัวใหญ่เดี๋ยวล้างให้ดูจ้ะ วันนี้ส่วนใหญ่จะเหยียบเอานะเดินเหยียบเอา นี่ตัวดำปิดปี นี่หอยแครงลิงก็เอาจ้า เนื้อเยอะเหมือนกันนะ นี่ เจอตัวใหญ่เบ้อเลยจ้ะทุกคนโอ้โหใหญ่มาก นี่ ลากไปลากมาซ้ำไปซ้ำมา ไปโดนอีกนะ อุ้ย เสียงเหมือนหอยอู้ใช่จ้าใช่จ้าอุ้ยตรงนี้เจอแต่ตัวใหญ่ๆอุ้ยสาวปูได้หลายตัวเลยนะ หมายถึงตัวใหญ่ <laughs> ที่ได้หลายตัว นี่ มืดแล้วจ้าทุกคนผลงานวันนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็พอได้กินแล้วนะ ได้ไหมลุงกิโลหนึ่ง ได้ไหม น่าจะได้อยู่นะคะทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เก้าตัวก็ประมาณเก้าขีดแล้วนะยังตัวเล็กๆอีก นี่นะ ล้างก่อน นี่ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ลืมขุด นี่ อุ้ยเยอะอยู่เหมือนกันคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ